นวัตกรรมและบริการที่เป็นเลิศ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่ประสบความสำเร็จเลย หากขาดผู้บริหารที่ดี และความสามัคคีของสมาชิกในด่านแห่งนี้ เราจะยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานต่อไปเพื่อเศรษฐกิจ
ค่ะต่อไปไปดูผลการดำเนินงานของด่านสักเล็กน้อยนะคะ
ครับก็ขอบคุณทางท่านนายด่านนะครับ ที่คณะพวกเรามาเป็นคณะกรรมการ พลังงานนะครับแต่มาดูเรื่องมลพิษข้ามแดนด้วยนะครับ เนื่องจากว่า กฎหมายพระราชบัญญัติบริหารจัดการอากาศสะอาดเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นว่าด้วยเรื่องหมวดของ การควบคุมมลพิษข้ามแดน ซึ่งเป็นกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องกับการ PM 2.5 นะครับ ก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่อย่างน้อยเมื่อเช้านี้ได้คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนว่าปกติก็จะมี MOU กันอยู่แล้วระหว่าง ของเรากับแขวงนะครับ ก่อนที่กฎหมายพระราชบัญญัติจะออกมานะเป็นการล่วงหน้า แล้ววันนี้เองเราก็มาตรวจเยี่ยมที่ด่านศุลกากรแล้วก็ต้องถือโอกาส ให้นายด่านพาไปชมนะครับก็ข้ามแดนเข้าไป
ค่ะ
ผมมีเรื่องเล่าอยู่นิดหนึ่งตอนนั้นจังหวัดหนองบัวลำภูมีผู้ว่าชื่อสมศักดิ์สุวรรณสิริ ท่านก็พานายอำเภอมาด้วยนะครับชาวบ้านก็บอกว่านายอำเภอใหม่จะมานะอยู่นั้นนี่นะครับ ชาวบ้านก็เลยถาม ท่านผู้ว่านายอำเภออยู่ไหนว่านายอำเภอมาใหม่มาด้วย ภรรยาท่านเป็นผู้หญิงเป็นนายอำเภอเขาบอกว่าโอ้มีแต่นางมีนางอำเภอชาวบ้านก็ถามอันนี้ก็ขออนุญาตว่าเป็นตำแหน่งนะครับนายอำเภอแล้วกันนายด่านศุลกากรอย่าไปเรียกนางอำเภอนะฮะนางด่านนะโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปชมกัน
เป็นนายด่านเท่นะคะ
ครับนายด่านเท
ค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับ
ค่ะ
ชมกันเลย
ค่ะด่านศุลกากรนครพนมกรมศุลกากรเราสังกัดกระทรวงการคลังนะคะเป็นด่านศุลกากรทางบกค่ะซึ่งเราอยู่ติดเขตแดนไทยกับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวนะคะมีเขตพื้นที่ความการดำเนินการนำของเข้าและส่งของออกณจุดผ่อนปรนทางการค้าค่ะ 3 ปฏิบัติที่การศุลกากรสำหรับของเร่งด่วนทางบกซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเราก็จะมี2โรงพักสินค้าด้วยกันนะคะ ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ นอกจากโรงพักสินค้าของเร่งด่วนทางบกแล้วนะคะด่านก็ยังมีโรงพักสินค้าเป็นอาคาร คลังสินค้า R8 ค่ะซึ่งจังหวัดนครพนมเนี่ยอนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์นะคะเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติที่การศุลกากรในการตรวจปล่อยสินค้าซึ่งโรงพักสินค้าแห่งนี้ ผู้ประกอบการที่มาใช้บริการก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ค่ะ ด่านพรมแดนนครพนมนะคะอยู่ที่สะพานมิตรภาพ 3 ซึ่งเป็นด่านเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะคะสำหรับรถยนต์นำเข้าสินค้าชั่วคราวรถโดยสารรถบรรทุกสินค้าของติดตัวผู้โดยสารในการผ่านเข้าออกระหว่างประเทศค่ะจะ สะพานเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ หลังจาก จบในห้องประชุมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็เรายังมีจุดผ่านแดนถาวรอีก1จุดนะคะเป็นท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเทศบาลเมืองนครพนมค่ะจะอยู่ในเมืองใกล้หอนาฬิกานะคะก็เปิดบริการมีไหมคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ นอกจากจุดผ่านแดนถาวรแล้วเรายังมีจุดผ่อนปลนการค้าอีก4จุดนะคะก็จะมีจุดผ่อนปลนการค้าท่าเทียบเรือค่ะอยู่อำเภอบ้านแพงท่าอุเทนอำเภอเมืองอำเภอธาตุพนมนะคะ แล้วก็สินค้าที่นำเข้ามาตามจุดผ่อนปลนเนี้ยค่ะก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่ชาวบ้านเขาเอาเข้ามาค้าขายตามแนวชายแดนนะคะซึ่งด่านก็ R12 ค่ะจุดเด่นเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะเขาก็เลยมาใช้เส้นทางนี้เยอะถ้าเกิดจากด่านนครพนมไปโหยอี้กวนเนี่ยระยะทางการส่งประมาณการขนส่งประมาณ823กิโลค่ะก็ใช้เวลาในการขนส่ง 2-3 วันนะคะ จะเร็วกว่าทางเรือปกติทางเรือไป 7-21 วันค่ะ ถ้าจากด่านศุลกากรนครพนมไปหนานหนิงก็อยู่ระยะทางอยู่ที่ 1,499 กิโลเมตรค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูล มิตรก็อยู่ที่ 0.193 ล้านบาทค่ะจัดเก็บแทนมหาดไทยก็ 83 ล้านบาทค่ะ มูลค่าในการนำเข้าของด่านนครพนมนะคะเราก็มูลค่าการนำเข้าขยายตัวทุกปีนะคะในปี 2568 เราก็คาดการณ์ว่ามูลค่าการนำเข้าน่าจะขยายตัว เพิ่มจากปี 67 เนี่ยอีกประมาณ 20% ค่ะ ก็จากสินค้าของปูนซีเมนต์และการสินค้าของเร่งด่วนทางบกค่ะ
ผลไม้
ผลไม้จะเป็นส่งออกค่ะ
ที่ไม่เข้าที่นี่
ผลไม้จากจีนใช่ไหมคะจะเข้าเชียงของค่ะด่านศุลกากรเชียงของแล้วก็หนองคายค่ะ ค่ะต่อไปเป็นสินค้าที่มีมูลค่านำเข้าสูงสุดค่ะในปีงบประมาณ 2567 อันดับหนึ่งจะเป็นแผ่นซิลิคอนเวเฟอร์ค่ะซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำหรับใช้ในทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะบริษัทเขาจะนำเข้ามาไปประกอบในแผงโซลาร์เซลล์อะค่ะแล้วก็ส่งออกนะคะเขาก็จะใช้สิทธิ์ BOI อะค่ะมีมูลค่าอยู่ที่ 128 ล้านบาทค่ะ สูงถึง 14% นะคะ อันดับ 2 ก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ เราจะซื้อพลังงานไฟฟ้าจากลาวด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ 4,418 ล้านบาทค่ะ อันดับ 5 เป็นปูนซีเมนต์ค่ะ ก็มูลค่าอยู่ที่ 1,943 ล้านบาทค่ะ ซึ่งปูนซีเมนต์เนี่ยSCG เขามีบริษัทอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็ นะ เขาผลิตแล้วก็นำเข้ามาขายในบ้านเราประมาณ 70% ค่ะ
แบตเตอรี่นี่เป็นไงครับแบตเตอรี่นี่รถยนต์
ใช่ค่ะ แบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ
ถ้าของ SCG คงไม่ต้องของลาว หัวมัน
7 ล้านบาทนะคะ คิดเป็นสัดส่วนก็ 9% ค่ะ สาเหตุมาจาก ภัยธรรมชาตินะคะ ฝนตกหนัก ก็ทำให้ผลผลิตผลไม้ลดลง ซึ่งของส่งออกของเราก็จะเป็นผลไม้เป็นหลักนะคะ ถัดไปค่ะ
ส่วนใหญ่นี่เราส่งออกเป็นผลไม้
ใช่ค่ะ
นะ
สินค้าที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุดในปี 67 นะคะ เป็นผลไม้ทุเรียนของเราทุเรียนจะเป็นหลักนะคะ ตามด้วยมังคุดแล้วก็ลำไยค่ะ เราก็จะส่งไปขายที่ประเทศจีนนะคะ มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 54,889 ล้านบาทค่ะ สูงถึง 67% ค่ะ อันดับ 2 จะเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังค่ะ ยี่ห้อกระทิงแดงนะคะ อันนี้เราจะขายไปที่ประเทศลาวค่ะ อยู่ที่ 11,105 ล้านบาทค่ะ อันดับ 3 ก็เป็นผลิตภัณฑ์
เช่นมันเงี้ย มันสำปะหลังเนี่ยมีเอาเข้ามา มีไหม
ถ้าเกิดของเรามันจะมีมันเส้นที่เข้ามาค่ะ
มีมันเส้นใช่ไหม
ที่นำเข้ามาจากของจากประเทศลาวนะคะ
เพราะว่าพวกมันเส้นเนี่ยมันจะเกิดจาก การเขาบุกรุกพื้นที่เผาอะไรพวกนี้ด้วย มีมันเส้นเยอะใช่ไหมเยอะ
มีมันเส้นค่ะ แต่มันจะเข้าเป็นฤดูกาลค่ะ ช่วงหน้าร้อน
แล้วมีพวกไม้สับไม้อะไรมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะสิน
ขอถามอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
นำเข้าปูนซีเมนต์เนี่ยครับเป็น SCG ทั้งหมดหรือมีของจีนเข้ามาด้วยครับ
มีของบริษัทอื่นนำเข้าด้วยนะคะ แต่ว่าก็มาจาก ของลาวเนี่ยค่ะ
ครับแต่ว่าที่ก็เกี่ยวกับของเราเรื่องอากาศสะอาดด้วยเพราะว่าของ SCG ผมไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าของจีนเขาไม่ comply เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเล็กน้อยค่ะ อันนั้นเขาจะเล็กน้อย
ครับครับ
ซึ่งในการนำเข้าของเราเนี่ย ปกติแล้วเขาจะมาส่วนใหญ่แล้วมันมีจะมาเป็นรถที่มันเป็นถังอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีรถ
เดี๋ยวรถกล้วยหอม รถกล้วยหอม
แล้วก็มีรถ บรรทุกด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมาเป็นรถบรรทุกเนี่ยเขาจะคลุมผ้าใบมาให้ค่ะ มันก็เลย
ผมพูดถึงกระบวนการผลิตที่นู่น